สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ เจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลหน้าช่องแบบนี้ครับ แน่นอนเรามีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับ รวมไปถึงทัศนะฟุตบอล และแนวทางฟุตบอลครับที่นัทได้วิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับ หยิบยกมาฝากพี่ๆทุกท่าน เป็นประจำแบบนี้ทุกวันวันละสามคู่ครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็หยิบยกมาฝากเช่นเดียวกันกับตัวที่น่าเลือกมองและน่าเลือกลงทุนครับ ส่วนพี่ๆท่านใดครับ ใครที่ยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องครับ อยากเข้ามาเจอเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานในครอบครัวในหมู่บ้าน รวมไปถึงกูรูบอลชั้นนำครับ เบอร์ต้นๆของเมืองไทยที่พี่ๆเข้ามาแล้ว อาจจะต้องรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับ เหมาะมากๆครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลตัวเน้นตัวหนักตัวการันตีรวมไปถึงชุดอัลบั้มใครที่เป็นสายบอลสดบอลสูงก็ไม่ควรพลาดครับ ในครอบครัวในหมู่บ้านของนัทรับประกันความสดชื่นครับ ทางเข้าครอบครัวง่ายๆครับ เดี๋ยวนัทปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์หรือจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ ดูใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้ครับ ขอเพียงเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มาถึงค่ำคืนวันนี้ครับกับสามคู่ที่นัทหยิบยกมาฝากจะมีคู่ไหนกันบ้างที่น่าสนใจไปชมกันได้เลยครับเปิดหัวกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับ ในศึกฟุตบอลนอร์เวย์ลงเตะประมาณสี่ทุ่มตรงครับ เป็นทางด้านของออสโล จะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของไวกิ้งครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะ สื่อต่างประเทศครับหยิบยกให้ทางของไวกิ้งเหนือกว่าเล็กน้อย ถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่ง แต่ถ้าหากไวกิ้งชนะได้ได้เฮแบบเต็มๆเลยครับ เมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูการไหลกระแสภายใน รวมไปถึงภาพรวมของทั้งสองทีม และคุณภาพของตัวนักเตะบวกกับความพร้อมนัดแนะนำครับให้เลือกเชียร์ไปที่ไวกิ้งได้เลยครับ ผลงานของออสโลเองในช่วงหลังถือว่าผลงานค่อนข้างย่ำแย่จริงครับ ห้า เกมหลังสุดทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ สาม เกม และแพ้ไปถึง สอง เกม สวนทางกับทางด้านทีมเยือนอย่างไวกิ้งครับที่ผลงานในภาพรวมช่วงหลังดูดีเสียเหลือเกินครับ ห้า เกมหลังสุดเก็บชัยไปถึง สี่ เกม และเสมอเพียง หนึ่ง เกมครับวันนี้ไวกิ้งถูกมองว่าเหนือกว่าในเรื่องของเกรดฟุตบอล ในเรื่องของฟอร์มก็ดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้กับโจทย์แค่ไวกิ้งเอาชนะได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆแล้วดูแล้วไม่น่าใช่งานยากอะไรของไวกิ้งครับเลือกเชียร์ไวกิ้งครับวันนี้จะปิดจ็อบเก็บสามคะแนนกลับบ้านได้อย่างแน่นอนครับ ลุยกันต่อที่คู่ที่สองได้เลยครับให้มองไปที่ฟุตบอลฟินแลนด์ครับลงเตะประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับเป็นทางด้านของ คู พี เอส ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลซิงกิสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเจ้าถิ่นอย่าง คู พี เอส ถูกมองว่าเหนือกว่าหนึ่งตุงตัวชาไปข้างหนึ่งครับบังคับด้วยผลสกอร์ต่างอย่างน้อยสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูการไหลของกระแสภายในครับรวมไปถึงความพร้อมของทั้งสองทีมและคุณภาพของตัวนักเตะนัดแนะนำให้เลือกเชียร์เจ้าถิ่น อย่างทางด้านของคู พี เอส ได้เลยครับคู พี เอส เองช่วงหลังอาจจะมีสะดุดและแผ่วให้เห็นบ้างแต่ภาพรวมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีครับห้าเกมหลังสุดชนะไปสามแพ้ไปสองเกมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คู พี เอส ครับมีโอกาสได้เฝ้ารังเหย้าของตัวเองบอกเลยว่าผลงานแข็งแกร่งและก็ดุดันเสียงจริงครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอลซิงกิผลงานย่ำแย่มากๆครับห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสามและเสมอหนึ่งเกมการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนก็ดูย่ำแย่เสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระแสวันนี้ก็ไหลครับไปทางด้านเจ้าถิ่นอย่างคู พี เอส แบบชัดเจนบวกกับฟอร์มที่ดูดีกว่าและความได้เปรียบที่ได้เล่นในถิ่นประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลถึงประตูที่สองอย่างแน่นอนครับเชียร์ทางด้านของคู พี เอส รับรองครับจะเปิดบ้านปิดจ็อบเก็บสามคะแนนและชนะห่างด้วยสกอร์อย่างน้อยสองเมล็ดได้อย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับที่หยิบยกมาฝากหน้าช่องในค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ช่วงหัวค่ำครับหนึ่งทุ่มครึ่งครับทางด้านของโบโดกิมครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอส เค บาร์สำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับสื่อต่างประเทศหยิบยกให้ทางด้านของโบโดกิมดูเหนือกว่าครับกับโจทย์ที่เปิดมาบังคับชนะเท่านั้นครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูการไหลของกระแสภายในครับและความพร้อมของทั้งสองทีมรวมไปถึงภาพรวมนัดแนะนำครับให้เลือกรองไปทางด้านของ เอส เค บาร์ได้เลยครับโบโดกิมเองช่วงหลังครับผลงานอาจจะดูดีแต่ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่โดดเด่นอะไรครับห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมวันนี้อาจจะดูได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ด้วยเรื่องของกระแสก็ไม่ได้บ่งบอกว่าโบโดกิมเหนือกว่าขนาดนั้นครับและทางด้านของ เอส เค บานเองช่วงหลังก็ถือว่ามีเกณฑ์ผลงานที่ดูดีเลยครับห้าเกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปเพียงหนึ่งเกมเสมอหนึ่งเกมและเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมครับเพราะฉะนั้นด้วยเรื่องของฟอร์มกับกระแสวันนี้แนะนำครับให้รองทางด้านของ เอส เค บานฟุตบอลสองหน้าครับลุ้นเสมอก็แฮปปี้แล้วและมูลเสมอหน้ากว้างเป็นไปได้มากที่สุดเชียร์ไปทางด้านของ เอส เค บานครับวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและนี่คือสามคู่ครับที่นัดวิเคราะห์และคัดสรรหยิบยกมาฝากหน้าช่องใครมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือว่าชื่นชอบเหมือนกันก็ขึ้นรถตามมาได้เลยครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับและกดหัวใจเป็นกำลังใจร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้วยสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขครับและจะเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ